สวัสดีค่ะ คนน้ำพองคือเก่ากับพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องย่างเลาะตลาดคือเก่าค่ะมื้อนี้เป็นตลาดสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะอยู่ในอำเภอสุวรรณค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็แดดฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะแดดฮ้อนคือเก่าแต่ว่าคนก็หลังสงกรานต์แล้วก็ออกมาจับจ่ายซื้อของมื้อนี้มีแน่ค่ะพี่น้องค่ะแดดฮ้อนอยู่แต่ว่าคนสิย่างอยู่ฝั่งเดียวเด้อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปย่างเลาะเนาะค่ะเนาะค่ะไปหาย่างเลาะเบิ่งค่ะไปหาเบิ่งว่ามีหยังแปลกหูแปลกตาบ่ค่ะ อันนี้เป็นตลาดสองฝั่งทางค่ะพี่น้องแต่ว่าฝั่งนั้นสิโล่งโล่งคือมันหันหน้าสู่แดดหันหน้าสู่แดดพ่อค้าแม่ค้ากะสิมาบ่เต็มปานใดฝั่งนั้นแต่ว่าฝั่งนี้เต็มเพียบเลยค่ะพี่น้องค่ะคนกับบรรยากาศกับตลาดยามมื้อเช้าคนก็ออกมาหาจับจ่ายซื้อของของของใส่ของขอยคือเก่าค่ะพี่น้องแต่เฮาย่างหาเลาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะหาย่างเลาะเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะโดนๆคนน้ำพองจังสิพาพี่น้องย่างเลาะเที่ยหนึ่งค่ะเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าของสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะเดี๋ยวไปหายางเลาะเนาะค่ะเนาะค่ะ หายางเลาะเบิ่งค่ะ บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องฮ้อนฮ้อนค่ะฝั่งนั้นเป็นเป็นตลาดสองฝั่งทางเลยค่ะเป็นตลาดสองฝั่งทางแต่ว่าฝั่งนั้นสิบ่ค่อยมีคนปานใดเพราะว่ามันแดดฮ้อนเนาะมันแดดฮ้อนหันหน้าสู่แดดก็สิบ่เป็นทาปานใดเด้แต่ว่าฝั่งนี้เต็มเอียดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เต็มเอียดเลยคนก็ออกมาหาจับจ่ายซื้อของค่ะใส่ของใส่ของสอยของอยากของกินคือเก่าล่ะเฮาก็สิพาพี่น้องหายางเลาะเบิ่งคือเก่าค่ะเป็นจังไดจ้าพอได้ขายบ่มื้อนี้
คนนี่ละคน
เออเพิ่นว่าพอได้ป่นว่าซั่นค่ะบ่ได้เป็นตาได้แกงติ
บ่
บ่ว่า <laughs> คนบ่ทันได้หลายซื้อดอกจ้าเดี๋ยวคนก็มาหลายดอกค่ะของเพิ่น
เมื่อวานนี่ได้จี้เมื่อวานนี่
หมู่บ้านนี่หมู่บ้านได้กี้มื้อนี้มื้อนี้ได้ป่นหมู่บ้านได้กี้ค่ะพี่น้องค่ะเขาเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่งของค้าของขายของร้านนี้ก็หลายอยู่ค่ะแต่ว่ามันสิเป็นของอจอเอแกะค่ะเป็นตลาดอยู่ในเดินนะคะเด้อข้างในพุ่นก็มีแต่ว่ามันสิเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพรของใช้ของสอยของอยากของกินสิอยู่สองฝั่งทางค่ะพี่น้องค่ะอยู่สองฝั่งทาง ฝั่งทางนั้นแล้วก็ฝั่งทางนี้ ค่ะติดถนนใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะติดถนนค่ะรถแล่นสวนไปมาเฮาค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็ระมัดระวังเอาเด้อค่ะเด้อคนออกมาหาจับจ่ายซื้อของก็ระมัดระวังเอาแล้วเบิ่งรถเบิ่งลาก่อนค่ะก่อนสิข้ามเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาย่างเลาะหาเบิ่งค่ะพี่น้องหาย่างเลาะเบิ่งค่ะ อันนี้สิเป็นร้านของใส่เพิ่นเดี๋ยวเฮาไปหาย่างเลาะเบิ่ง เป็นตลาดในเดินค่ะพี่น้องเพิ่นตลาดในเดินพูนอยู่พุ่น ทางในพุ่นก็หลายอยู่เด้แต่คนน้ำพองสิบ่ค่อยมีพาพี่น้องย่างเลาะเข้าไปข้างในดอก อันนี้ก็สิเป็นร้านของกินค่ะพี่น้องค่ะเป็นร้านปิ้งย่าง อันนี้อันนี้เมิดแล้วบ่จ้านี่คือเป็นว่างๆ
ค่ะ
เมิดแล้วว่าซั่นแม่ค้าว่าเมิดแล้ว
แล้วเหลือแค่นี้แหละจ้ะแม่
เหลือซ้ำนี่บ่อันนี้แม่นหยังนี่ปิ้งหมู อันนี้แม่นหยังจ้านั่น
อันนั้นแกงต้มปลา
อันนี้แกงส้มปลาค่ะส้มปลานิ่นเนาะนาง
แม่นจ้ะแม่แซ่บเด้
นิ่น จ้าตี้ กะสิเดะแซ่บอยู่ล่ะเหลือหน่อยๆนึง
จะหมดแล้วจะเข้า
แม่ค้าสิเข้าบ้านแล้วสิเบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวหายางเลาะเนาะค่ะเนาะหายางหาเลาะเบิ่ง เก็บภาพบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แวะชิมกาแฟสมุนไพรแซ่บๆได้เด้อครับเด้
อันนี้ กาแฟสมุนไพรกาแฟ
อ กาแฟสมุนไพร V Coffee ดูแลสุขภาพนะครับผมเบาหวานความดันไขมันภูมิแพ้ดื่มได้ครับตัวนี้
จ้ากาแฟสมุนไพรเพิ่นค่ะผู้ใดสน
บูธกาแฟ V Coffee เชิญชิมฟรีนะครับพี่น้องมาย่างรอตลาดสุวรรณเชิญเด้อครับเด้อ
ค่ะผู้ใดสนใจก็แวะชมแวะชิมของเพิ่นได้จ้าอันนี้ก็เป็นหมวก ร้าน gift shop ของใช้ของสอยคนหลายหลายค่ะพี่น้องมื้อร้าน gift shop นี่ค่ะ เต็มเลย แล้วสิพาพี่น้องย่างส้มเบิ่ง แต่ของใช้คนก็หลายค่ะพี่น้องของใช้คนก็หลาย ของใช้ของสอยเพิ่นก็หลายอันหลายแนวร้าน gift shop ค่ะร้านนี้ เพิ่นสิขายแต่สากกระเบือฮอดเรือรบพุ่นละ บอกกระเป๋า
อันนี้เป็นแชมพูสามหกค่ะคุณแม่ ค่ะแชมพูสาม
gift shop ร้านนี้ร้านใหญ่ใหญ่เด้อค่ะเพิ่น
สามข้อหา
ลูกค้าเพิ่นก็หลายค่ะเพิ่น ของใช้ของสอยเพิ่นหลายอันหลายแนวค่ะ
แม่เป็นแชมพูสาม
อันนี้
แชมพูสา
อันนี้สิเป็นแชมพู
หัวงอก
แชมพูซองเท่าไหร่จ้านี่
อันนะสามสองห้าสิบบาทจ้า
สามซองห้าสิบบาทแชมพู
แชมพูโอเคเฮอร์เบิล
โอเคอีอันนั้น
ปิดผมงอกบ่นี่
อัน
อีแคนเค้กมันขายอยู่เนี่ยนั่นนั่นนั่น
ปิดค่ะ
เตี้ย
เอออีแคนเค้กมันขายอยู่
จ้าโอ้แมนแมนแมนแม่แมนแมน
นี่อีแคนเค้กน่ะมันขายอยู่ในโทรทัศน์
แม่ค้าคนสวยค่ะ อันนี้สิเป็นของเป็น เป็นยาดมยาหม่องค่ะอันนี้สิเป็นของหมอเฉลิมบ่โอ้หมอหยังจ้าหมอ
ขายอยู่เลย
อัน
เสกสรรเนาะ
แมนค่ะ
นี่สิเป็นยาสมุนไพรของหมอเสกสรรค่ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นกุ้งสด
จ้า
กุ้งสด
อันนี้ยามองบ้านไล่กลุ่มแม่แปดสิบบาท
จานเท่าไหร่จานนี่ จานละร้อยร้อยเดียวขายสดสดเลยค่ะขายสดมือต่อมือเลยกุ้งเจ้านี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเอฟเอฟเลย
ใหญ่นี่ของหมอเสกสรร
ทั้งกุ้งทั้งหมึกนี่ก็ร้อยเดียวบ่จ้านี่เฮ็ดใส่กันนี่ อันนี้ราคาเดียวกันมีทั้งกุ้งทั้งหมึกค่ะร้อยหนึ่ง เก็บภาพบรรยากาศ เก็บบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่งอู้เสื้อผ้าสมัยสั่นชุดนี่ ร้านนี้แม่พี่น้องค่ะ เทิงเบิ่งเทิงร่องได้ ขายดีกันค่ะ ร้านนี้บ่เคยขาดลูกค้าจักเที่ยลูกค้ามายามใดลูกค้าเต็มยามนั้นเลย ตลาดใดเพิ่นก็ขายดีค่ะเพราะว่าของเพิ่นดีของเพิ่นถูก ถูกถูกเลยค่ะนี่ สามสิบห้าบาทเท่านั้น นะ อันร้านนี้สงสัยสิเบิดแล้วเหลือถุงเดียวบ่จ้านี่กับข้าวแกงหยังนี่จ้า แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้บ่จ้า แกงหน่อไม้แม่ค้าน้อยว่าเหลือถุงเดียวค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวต้มขนมมะม่วงม่วงสุกมาขายบ่จ้านี่ ของยาย ขนม เรา เก็บภาพบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าค่ะ คนกันหลังสงกรานต์แล้วก็ เงียบเหงาแน่จักหน่อยแต่ว่ากะตลาดนี่มีตลาดนี่ล่ะค่ะส่งคือคืนก็ทุกตลาดแต่ว่ามันแดดฮ้อนเนาะค่ะเนาะค่ะมันแดดฮ้อน
มันไล่เมื่อวาน
จ้ารวยๆค่ะ
สองร้อยห้าสิบแม่ราคาเก่านั่นแหละจ้า
ซื้อไปอันอยู่หันอยู่บ่หัดมันบ่ได้เอามาเปลี่ยน
มัน
แม่เปลี่ยนแน่นะลูกก็จะเอามาให้แต่
สามโลแม่ซื้อสามโลเนาะ
อันนี้คันแม่เอาราคาเปลี่ยนสองร้อยจ้ะ
แม่ขายโลเท่าไหร่แม่คือขายเป็นพวง
โลละสามบาทจ้า
ขายโลละเศร้าค่ะ
จ้าสามโลห้าสิบ
อันดับเปลี่ยนให้แม่นัดลูกจะมาให้ก็ได้
สามโลห้าสิบบาท ล่างให้พร้อมเรียบร้อยต้นนี้แม่
ร้อยจ้ะ
จ้า
เปลี่ยนให้
อันนี้มันเผาหรือว่ามันแก้วบระบือเนาะแม่เนาะแม่นของบระบือบ่แม่
เป็นแบบไหนแม่
ของทบจ้ะน้องคาย
ของทาบอโอ้
โอ้เป็นกำไร
จ้า
ของทาบอหนองคายเพิ่นของระบือแต่บระบือแต่ว่าก็เป็นมันแก้วมันเผาคือกัน
บ่มีดอกแม่มัน จ้ามีมากกับแพงกับประกาศ
จ้ามันอันเดียวกันละค่ะ
โลละยี่สิบบาทสามโลห้าสิบบาทมันเดียวกันเนาะแม่เนาะ
แพงกับแพงแพงจ้าแม่จ้า
จ้ะ
นี่แม่มา
เดียวจะลดให้สองร้อยอยู่จ้า
บรรยากาศคนกะหลายค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าคนสิย่างฟังเดียวฟังนั้นมันแดดฮ้อนค่ะฟังนั้นแดดฮ้อน ขนมบาดนี้ขนมทอดน้ำบ่ท่านบ่จ้านี่ ทอดน้ำบ่ท่านค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าครัว ฮ้อนๆสดๆร้อนๆเลย อาชีพนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ